สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะขอบคุณครูอิ๋วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหา เดี๋ยวเรามาร้องเพลงอาหารดีกันก่อนนะคะ ช่วยคุณครูอิ๋วร้องด้วยนะเด็กๆ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ อาหารดีและมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานาล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา อาหารดีและมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานาล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เป็นไงคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมลูก หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ นี่ในเนื้อเพลงนี่พูดถึงอาหารดีมีประโยชน์ แต่นอกจากมันจะมีประโยชน์แล้วนะคะเด็กๆ อาหารนั้น ยังมีโทษต่อร่างกายด้วยนะลูกนะ อาหารบางชนิด ถ้าเราทานเกินไป ทานเยอะเกินไปมากเกินไป มันก็เกิดโทษต่อร่างกายเราได้ เช่น เกิดโทษอะไรบ้างคะลูก เป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะ ทานเยอะเกินก็อาจจะเกิดโรคอ้วน โรคอะไรได้อีกลูก โรคเบาหวานใช่ไหมคะ โรคเบาหวาน โรคปวดท้องนี่นะคะ โรคปวดท้องนี่นะคะ ถ้าเราทานของที่ มันเยอะเกินไป ทานในปริมาณที่เยอะเกินไป นี่เด็กๆคิดรู้ไหมเอ่ยว่า มีอาหารชนิดไหนบ้างที่มันมีโทษต่อร่างกาย มาดูนะ นี่มาดูข้างหน้าเนี่ย เด็กๆมาดูกันว่า เอ๊ะมีอะไรบ้างที่คุณครูอิ๋วนำมาให้หนูดูเนี่ย โอ้ อันนี้ พวกเฟรนช์ฟรายนะคะ ลูกพวกเฟรนช์ฟราย พวกขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ต่างๆนี่มันเกิดโทษได้อย่างไรคะลูก พวกนี้มันมีแป้งนะคะ แป้งเยอะ แล้วมันเป็นของทอดนะคะ ที่มีน้ำมันเยอะนะคะ พวกนี้มีน้ำมันเยอะใช้ทอดนี่ มันทานเยอะๆนี่ทานมากๆนี่ก็เกิดโทษได้นะคะลูก เกิดโทษ นี่พวกนี้ น้ำอัดลมต่างๆนะคะพวกน้ำอัดลมต่างๆพวกนี้ มันเกิดโทษยังไงคะลูก มันมีน้ำตาลเยอะใช่ไหมคะมีน้ำตาลสูง เนาะนอกจากมันจะมีโทษต่อฟันเราเหมือนเราเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมันยังเกิดโทษต่อร่างกายเราได้นะลูกนะอาหารพวกนี้นะ มันมีน้ำตาลเยอะมันก็ทำให้เป็นโรค เบาหวานตามมาได้นะคะนี่ พวกน้ำอัดลมต่างๆน้ำหวานพวกนี้นะคะ ทานเยอะไม่ดีนะคะทานได้แต่เราทานในปริมาณที่พอดีนะคะเพราะว่าพวกนี้มันมีน้ำตาลเยอะนะลูกนะ มันมีน้ำตาลเยอะนมเปรี้ยวก็มีโทษนะเด็กๆทำไมถึงบอกว่านมเปรี้ยวมีโทษ เพราะว่านมเปรี้ยวมันมีน้ำตาลมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะนะคะ ถ้าทานมากๆก็ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายได้นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พวกของดอง นี่ในนี้นะคะเป็นของดองเป็นผลไม้ดองนะคะพวกผลไม้ดองต่างๆนี่นะคะลูกไม่ว่า จะเป็นอะไรลูกที่เป็นผลไม้ดองบ้างมีอะไรที่เรานำไปดอง มะม่วง มะยม มะขาม อุ้ยอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกทานผลไม้ดองเยอะๆนี่ของดองเยอะๆนี่ ทำให้เกิดโทษได้มันเกิดโทษยังไง ทำให้เราปวดท้องท้องเสียได้นะคะถ้าทานผลไม้ดองของดองเยอะๆนี่นะคะ แล้วนอกจากนี้นี่นอกจากสิ่งที่คุณครูนำมาให้หนูดูนี่ เด็กๆคิดว่ามีอะไรอีกที่ทานแล้วอาหารชนิดไหนที่ทานแล้วมันอาจจะเกิดโทษต่อร่างกายเราได้อีกคะลูก อาหารพวกที่มีสารปนเปื้อนใช่ไหมคะลูกที่มีสีผสมอาหารเยอะๆที่เขาใส่สารปนเปื้อนสารกันบูดต่างๆเหล่านี้มันก็อาจจะเกิดโทษได้นะคะ อาหารที่มีแมลงวันตอม อาหารที่มี รส เค็มมากๆรสเผ็ดมากๆรสเปรี้ยวมากๆเนี่ย พวกนี้เป็นอาหารที่ทำให้เกิดโทษได้หมดเลยนะคะถ้าเราทานบ่อยหรือว่าทานเยอะอย่างนี้นะคะฉะนั้นเด็กๆต้อง อาหารทุกอย่างมีประโยชน์แล้วก็มีโทษเราต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อร่างกายของเรานั้น จะได้แข็งแรงจะได้ไม่เกิดโรคตามมานะคะลูก โอเค สำหรับวันนี้นะต่อไปคุณครูอิ๋วจะให้หนูดูอะไร เดี๋ยวมาดูนะ วันนี้คุณครูมีใบงานมาแนะนำหนูด้วยนะคะ ใบงานนี้รูปอะไรเอ่ยแอนแอนแอน egg ไข่อ้าวไข่ หนูเห็นไข่กี่ฟอง What do you see? I see an egg ใช่ไหมคะ ให้ทำอะไร ใบงานนี้ให้หนูใช้เส้น เส้นอะไรลูก เส้นตรง เอานะ เดี๋ยวเอาสีเข้มๆให้หนูเห็น เส้นตรงนี่เส้นตรงแบบนี้นะคะเด็กๆ เส้นโค้ง และก็เส้นซิกแซกหรือว่าเส้นหยักนี่ ทำลงในไข่ในชิ้นงานนี้ให้สวยงามทำอย่างไรไม่ต้องระบายสีนะลูก ใช้เส้นนี่หนูอาจจะใช้เส้นตรงขีดไปนี่นะคะ ขีด แล้วก็เส้นโค้งนะคะ ใช้ได้หลายสีนะลูกนะ อันนี้คุณครูอิ๋วสาธิตให้หนูดูนะคะ เส้นซิกแซก นี่ แบบนี้นะคะลูกนี่ใช้แบบนี้นะคะใช้หลายๆสีเลยนะลูกนะใช้หลายๆสีเลย หนูสามารถทำให้สวยงามเลยนะคะทำไข่ทำให้ทั่วใบงานนะคะ โอเคไหมคะลูกทำได้ไหมคะ พอจะทำได้อยู่เนาะนะคะ แทนการระบายสีใช้เส้นแทนการระบายสีนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องให้คุณครูฟังด้วยได้นะ สำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย